เดือน 4 มาฮอดแล้ว มาเอาบุญผะเหวดประจำปี บางพ่องพากันมีกัณฑ์หลอน แห่ปางทั้งฟ้อน ทศพลกัณฑ์ต้น มหาพลใกล้สิเที่ยง เสียงมะลึกครึกครื้น ม่วนใจแท้คู่แนวพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคม วันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 นะครับ ฮีต 12 ก็คือบุญผะเหวด ซึ่งทางภาคกลางเขาเรียกว่าบุญมหาชาติ แต่ภาคอีสานเรียกบุญผะเหวด ซึ่งเป็นบุญที่กล่าวพรรณนาถึงพระพุทธเจ้านะครับ เสวยชาติที่เป็นพระเวสสันดรชาดกนะครับ ก็จะนิมนต์พระแต่ละบ้านได้มาเทศน์ เขาเรียกว่าเทศน์ผะเหวด เทศน์ผะเหวดก็จะเป็นทำนองเดิมๆ บางที่เขาก็จะเทศน์แบบทำนองอุบล บางที่เขาก็จะเทศน์แบบทำนองขอนแก่น ก็ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของภาคนั้นๆ ซึ่งท่วงทำนองเขาเรียกว่า กาเต้นก้อน แหลวลอดฟ้า งัวเหลียวหลัง ซึ่งท่วงทำนองที่เทศน์ แล้วก็จะพรรณนาถึงพระเวสสันดร ในชาติที่เขาเรียกว่าทานบารมี ในบารมี 30 ทัศนะครับ ทานบารมี ก็คือแจกทานถวายทุกอย่าง ไม่เอาอะไรทุกอย่าง จนถูกขับไล่จากประชากรหรือพลเมืองนะครับ จนทำให้พระเจ้าสญชัยนี่ได้ขับไล่ออกแล้วก็ไปอยู่ป่า ส่วนมากคนอีสานเราก็จะคุ้นเคยกับประเพณีนี้ดี ซึ่งเป็นคติธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ สมัยที่พระพุทธเจ้ายังเสวยชาติเป็นโพธิสัตว์อยู่ ซึ่งเป็นคติธรรมที่ดีนะครับ ก็มีกัณฑ์ให้อ่านหลากหลายครับ ส่วนมากก็จะมีประเพณีหนึ่งที่เราทำ เขาเรียกว่าแห่กัณฑ์หลอน แห่กัณฑ์หลอนนี่ก็คือ บ้านไหนที่เป็นบุญผะเหวด เขาก็จะจัดแต่ละคุ้มแต่ละซอยทำกัณฑ์หลอน เพื่อจะไปถวายพระผู้ที่สาธยายพระเวท ผู้ที่กำลังเทศน์พระเวทนั้น ถ้าไปเห็นพระรูปไหนเทศน์ในขณะนั้นก็จะถวายรูปนั้นเลย เขาก็เลยเรียกว่ากัณฑ์หลอน คือไม่ได้บอก ไม่ได้กล่าว พบแล้วก็เทศน์จบก็คือถวายเลย ก็ขึ้นอยู่กับว่าศรัทธามากน้อยแค่ไหน ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไร ก็แล้วแต่ศรัทธา ก็ซึ่งว่าเป็นประเพณีหนึ่งในฮีต 12 ซึ่งมาเล่าสู่กันฟังอาจจะไม่ละเอียดนะครับ แต่ก็พอเข้าใจได้ ก็คงจะขอฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม